องค์หญิง ค่ะองค์หญิงเคยเพลิดเพลินพระทัยโดยเสียงเพลงนี่ครับคือเป็นส่วนหนึ่งไม่ใช่ว่าเราเรื่องพระคุณแม่ครับแต่ว่าเราต่อสู้ไว้นี่ครับเราเลี้ยงใจไว้เราพระรู้เลย องค์หญิงอยากจะฟังเสียงเพลงกันนิดไหมน่าเกลียดไม่ทองไม่น่าเกลียดกับไม่น่าเกลียดกับ ทองนี่เคยเป็นศิลปินนะครับสมัยอดีต ผมอยู่วงดนตรีมาหลายปีโอ้ทองนี่ประสบการณ์ชีวิตเยอะกับทุกอย่างเคยไปรบเวียดนาม หน่วยจงอางศึกครั้งที่หนึ่งผมไปอยู่เวียดนามสี่สิบแปดปีโอ้โหถ้าจากเวียดนามไปอยู่ในกระเบนเจ็ดสิบห้าปีกับถ้าจากกระเบนไปอยู่ลาวเจ็ดสิบแกว่าโป้งเนี่ยวะ มึงมึงมึงย้อนเสียงอีไทยเอาแรง มือหมัก กูเลยตีหัวกูเหมือนกันเลย กูเลยตีไหนเกี่ยวหัวไปเลยรู้แต่การกลูตาก็ไอ้ดิ เพื่อแล้วเรื่องประวัติชีวิตอะไรทำไมนะตอนขึ้นสมัยก่อนกับผมยิ่งกับ คนเราเนี่ยไอ้เรื่องความรักนี่เรื่องสมัยก่อนคือว่า เขาเขียนจดหมายรักเขาเรียกว่าเพลงยาวอะไรนะเพลงยาวครับการเพื่อของเพลงยาวของสมัยก่อนเขียนเพลงยาวคือจดหมายรักผู้ชายต้องบรรยายผู้หญิงช่วยอย่างไรเมื่อดวงจันทร์วันเป็นที่เด่นดวงปีแสนห่วงมูลัน น้องนะแต่มันมีปัญหามูลันนั่นคือดวงจันทร์นะเออ เมื่อเรือตายไม้จันทร์แล้วนี่ควันมาแม่จันทร์อยู่ไกล ไหนจะได้อิงเออนั่นเลยที่อันนี้โพ่เราแกรักยารักยาแกเกี้ยนจดหมายรัก ซึ่งเกี้ยนไม่ได้ส่งนี่คือว่ามันเกี้ยนยากจดหมายตื้อ เกี้ยนเพื่อนพอหยิบดินซ้อมาจอจุดน้องนากับสมุดข้าว เกี้ยนในด้านข้าวแล้วเออโรแล้ว พี่เกี้ยนเองแต่งเองเป็นเพลงยาวส่งน้องเจ้าผู้ช่วยเด็ดโอ้โหช่วยเด็ดมันติดทำไมอ่ะกันตายเลยครับ ส่งน้องเจ้าผู้ช่วยเด็ดอยู่ไอ้ตู้ลิงมีช่วยหรือเรา แค่ตู้ลิงกูกี้กูกี้ ส่งน้องเจ้าผู้ช่วยเด็ดเหมือนแหกแข้งปนไปแล้ว ก็ติดเลยครับติดกับติดอยู่นั่นเลยกันนี่ป้อมนี่โพนเพื่อนไม่ได้กินข้าวเลยกินนอนไม่รับไม่ได้ต้องหยุดไม่เหรอเพื่อนโป้ป้อมเผื่อเกลือเผื่อไม่บายต้องปิดต้องหยุดไม่ยายได้แต่งงานทั้งที เจียมเพลงยาวลงติดเฮ้ยวันนี้วันแรกที่พ่อมึงช่วยดิคุมเก่งครอนเลย จึงอันนี้แค่นั้นในฟัง หยิบจึงก็มาจอจุดแล้วกับสมุดขาวหัวช่วยหัวช่วยเออแน่น เขียนเองแต่งเองเป็นเพลงยาวช่องน้องเจ้าผู้ช่วยได้เนี่ยลูกกูติดตรงนี้ถึงอันนี้กูต่อให้ว่าเพื่อนและตาโซย ถึงอยากให้เจ้ากินและตาโซยเลยปวดช่วยมันและตาโซยอย่าสักโอ้ไปก้อนในแต่งงานกันพอแต่งงานกับป้าพอเราได้เกิดมันทำไมมึงเรา แล้วตอนนั้นทองเกิดมาแล้วเหรอคะ ฮะ จะไม่ช่วยเขียนจดหมายคุณปู่ แล้วคุณพ่อทองก็ยังไม่ไม่คลอดออกมาแล้วแล้วทองอ่ะ โอ้โหคุมเครื่องไม่ได้คนเลยนะเอาแล้ว ไม่กับว่าไปเถอะกูถูกเครื่องไม่ได้จริงเดี๋ยวนะอาจารย์เนี่ย ไม่แน่ใบทองมันเกิดสองครั้งตอนนั้นเป็นไข่อยู่เลยแหมแก่นะ ก็ไปหลังแล่วงมืองานลูกอีไอ้ก็จะเกลียดเกลียดตรงคนโลกุตาหน้าพวกนี้มันเป็นหลักรองหลักรองเดียวอะไรอะหัวเกลียดกับ แปลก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 ตึ้งตึ้งตึ้งตบกันตีตบมันมันวงของมันเข้าวงเผื่อนั้นออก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 แปดปาแอนเอียนเอียนปา นี่ยังหลายแล้วพวกแกประตูคอยปาดแปดศอกนับได้เลยแล้วแม่การเนี่ยคอยทัก ลูกนี่ท่านเนี่ยเล่ปีกูว่าติดตัวกับวงดนตรีนี้ตึงมาป่าไว้ตั้งแต่แรงบ่ยังจัวว้าตอนนั้นเออก็หันเลย ของนี้เอาเรื่องสนุกสนุกมาเล่าให้ฟัง ทางอดีตกับนุกนี่แหละคือนั่นก็เดี๋ยวดนตรีธรรมชาติเออนี่แต่ พวกเราไม่สังเกตไม่รู้นั่นแมวเห็นไหมแมวเวลามันข้อความรักใครนะแมวแมว คือแบบนั้นกูจะไปข้อความรักเลยว่าเพื่อนน้องอีเต้นไม่เต้นมันว่าเร็วนัวแม่เจ๊ก็ยังคิดอยู่แมวน้อยโยมหัน ผมยังยังจำได้ไหมเพลงนั้นที่ทำนองพาราตาเป็นทำนองอินเดียนั่นอ๋อทองจำเนื้อได้เหรอจำได้ครับแต่ก็มันนำมาเอาไว้ตรงนี้ผมยิ่ง ข้อไปตัวนะตัวเดียว ให้ความกรุณาพระกระหม่อมที่พระแม่เจ้าได้ทรงไว้วางหัวใจยิ้มจะไว้บริยาหารจากนี้ นะ โอ้ยเหม็นตด ใช้เวลา ค่อยตดลูกคู่ เห็นก็ไม่มาก เลี้ยง นี่ แต่กุ้งกูต้องตัวเดียวพอไม่เคยกิน ไม่ต้องซื้อคอยกินเองบัวเลย ก็ยิ่งยังส่งโปรดนะค่ะ เอว ขึ้น มึงเป็นนักร้องซอย ให้ร้อยเพลงลูกเสียงหน้ามึงยิ่งเป็นส่งโปรดตั้งแต่เล็กๆเมื่อร้องเพลงไปไหนมาแต่เกิดไม่ปุ๊บที่กูร้องไม่เป็นเลย กูเคยร้องแต่ไม่แรกๆมันแหละก็ลืมเนื้อจังเพลงร้อยเพลงอยากนุ่ม ขาตำนุ่มอยากนุ่ม ร้องเพลินแอะ แอะทำไมกินอ่ะ ไอ้ยาแต่ละลัวเขาเก้าตาแบบ แม่เปล่งอยากนุ่ม ถ้าลำบากก็ไม่ต้องนะทองนะผมจะสั่งบอกที่อะไรแต่เดี๋ยวก็ออกจะเล่า ป่าเพลือลาลาลา เป็นตำนองปาราตาอินเดีย ลา มันเป็นลักษณะของศิลปะลามาเป็นนางงูเลยเลย คือเพลงนี้คือการพูดในเพลงจันรักเธอจันรักเธอเธอรักฉันหรือไม่เราปกติลำคำยำคำทำได้ไหมนี่นั่นคือพูดที่แต่มันเป็นเสียงเพลงเรียกเป็นลักษณะของศิลปะ ว่ามันธรรมดานี่แหละแต่พอพบน้ำพึ่งพอเปล่าก็เรียกเป็นว่ามันบวช แต่ถ้าว่ามันนั้นเป็นพวกกุ้งปลาพวกเครื่องก็เรียกว่าแกงกุ้งปลาแต่ถ้าโยนกับเด็กก็เอาตั้งไปฟิกก็เรียกว่ามันมก เข้าใจไหมก็ว่ามันแต่ถ้าใส่ในกระป๋องเขียนว่าสี่จังหวะก็เรียกว่ามันข้ามถูกต้องเลยแล้วไหลทำงานคุกเอาลัง สามารถที่รับกินแม่กุ้งยืนได้เหมือนเดิม ไอ้ก็มุกกันเลยครับ แต่กูจะดูกันเลยเนี่ยกูจะดูกันเลย ผมมันเกิม ลาลาให้เสียงตรงนี้ก่อน ลาลาลา ไม่ใช่เลยวันนั้น ขอดนตรีหน่อยน้องหลงเสียงดัง แล้วก็มาละ นี่เราไม่เลยหาอย่างนี้ตรงนั้น ลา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  ลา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  ลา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  ลาลาลา ลาลา โอ้ โอ้ อะดูนี่ อืมอะดูเนี่ย อาจันนีเฮ อาจันลา สุบานะเฮดิตาอะดูนี่ อาสันนาปัจจาตุนี จันมีเลติโหติโห โตโยตา ลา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  ลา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  ลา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  อืม เอ๊ สุริกันกันนะ โคโจโคโจตนี้ เอนี่นะเอสุบานากีตาโฮกินะเฮ อันยังยังมีตันนี่เฮนี่นะเฮ อันนี้โฮ อันนี้โฮ อากิโนโมโต ลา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  ลาลาลา ลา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  ลาลา ลาลา พี่จีบสาวไม่เก่ง ต้องใช้ตู้เย็นเป็นสื่อ วันทั้งวันไม่เคยขาด มาแลกเหรียญบาทวันที่พากำมือ รถบัสมันวิ่งงอ สามล้อมันตัดหน้า รถบัสมันวิ่งงอสามล้อมันตัดหน้า โอ้ยเป็นจังสันสามล้อมันสิแหลกแม่นบอกทีนี้ก็ไม่ยอมพุดปึก ผลลัพธ์ออกมา รอเมตตา จากแม่ น้ำตาลคนแก่ เขาชิม เมื่อแล้ว จึงหยดถึงมือพี่เพียงจึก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 เพียงจึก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  พี่ไม่นึกว่าจะมาพบถูกน้ำตากลางเกียรติกบ ที่ได้มาพบพี่ก็ตั้งอ่อนเพลีย พี่ทองคะคนเราเนี่ยนะฉันขอบใจพี่ทองจริงๆ จิตใจมันอยากจะร้องไห้ มันไม่มีอะไรจะมาเปลี่ยนความรักความกตัญญูได้หรอก เจ็บแม่ค่ะ แต่จะนี้เสด็จแม่จะได้เสวยพระยาหรือยัง ปลื้อแล้วก็ไม่ไม่เสียใจหรอกก็ไม่จบที่